คลิปนี้ต้องและ propernista เราจะพามาชมโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดบางนากม5 จาก SCAsset สำหรับโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดบางนากม5นะครับ โครงการนี้เนี่ยมีจำนวนยูนิตน้อยมากๆเลยเพียงแค่ 103 ยูนิตเท่านั้นเอง แต่ที่ดินของโครงการเนี่ยมันมากถึง 33 ไร่โดยประมาณเลยละครับ และที่ดินของที่โครงการนะครับแบบบ้านไซส์เล็กสุดเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ 52 ตารางวา จนใหญ่สุดเกือบ 200 ตารางวาเลยละครับ ถึงแม้ว่าจะมีเพียง 103 ยูนิตก็ตาม แต่ที่เนี่ยจัดเต็มถึง 4 type 4 ขนาดให้เลือกเลยครับ ไซส์ S แบบบ้านคลามครับ และไซส์ M แบบบ้าน Crown ไซส์ L แบบบ้าน Captivate นะครับ และแบบบ้านใหญ่สุดเลย XL Charisma ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ภายในบ้านตัวอย่างไซส์ขนาด 369 ตารางเมตร แบบบ้านไซส์ L บ้าน Captivate เนี่ยมีมากถึง 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำเลยละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมห้องอื่นๆเนี่ยโซนแรกเลยเนี่ยโซนห้องรับแขกใหญ่มากดูสิครับพื้นที่โปร่งโล่งมาก ฟังก์ชันที่ต้องชอบมากๆเลยก็คือที่เขาออกแบบให้ประตูหน้าเนี่ยเป็นกระจกทั้งหมดเลยและสูงถึงฝ้ารวมถึงบริเวณด้านข้างเองเนี่ยก็เป็นงานกระจก ดังนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่บริเวณห้องนี้ครับห้องมันจะโปร่งมากเพราะแสงมันจะเข้าจัดเต็มเลยละครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ต้องชอบมากๆเลยครับก็คือโซน pantry เชื่อมต่อมายังพื้นที่ครัวนะครับและโต๊ะรับประทานอาหาร ต้องบอกว่าโซนโต๊ะรับประทานอาหารนี่คือกว้างมากๆเลยครับดูสิครับใหญ่มากๆเลย และ 1 ห้องนอนจากทั้งหมด 5 ห้องนอนนะครับ ห้องนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างครับ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยตั้งใจออกแบบมาให้เป็นเหมือนห้องผู้สูงอายุ เนื่องจากพื้นเนี่ยรองรับแรงกระแทกได้ดีเลยนะครับ รวมถึงห้องน้ำเองเนี่ยจะเป็นแบบระบบ Universal รองรับการใช้งาน Wheelchair ด้วยล่ะครับ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูบริเวณชั้น 2 กันดีกว่าครับว่าน่าสนใจขนาดไหน ไปเลยครับ สำหรับบ้านตัวอย่างนะครับ ปรับโซน Family Area ตรงนี้เนี่ยให้เป็นเหมือนมุมออกกำลังกายครับ ซึ่งที่ต้องชอบอีกอย่างเลยน่ารักมากๆเลยดูสิ feeling เหมือนบ้านต้นไม้อะครับ ซึ่งจะเป็นแบบเหมือนห้องเด็กเล่น หรือเป็นมุมสำหรับน้องๆหนูๆเนี่ยไว้เล่นก็ได้ หรือผู้ใหญ่เล่นเองก็ยังได้เลยนะครับ สำหรับฟังก์ชันห้อง Master Bedroom นะครับที่นี่เนี่ยต้องชอบมากๆเลยนะ นอกจากฟังก์ชันห้องที่จะครบแล้ว ห้องคือกว้างมากๆเลยและที่สำคัญฝ้าสูงสุดๆเลยละครับ โซน Walk-in Closet ที่นี่นะครับ กว้างมากๆเลย ดูสิครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ย ใหญ่มากและโซนเนี่ยคือกว้างมาก ถูกใจต้องมากเลยล่ะครับ ส่วนห้องน้ำเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ กว้างมาก อ่างอาบน้ำก็มีโซน shower ก็มีครับ นอกจากห้อง Master Bedroom เองแล้วนะครับ ห้องอื่นๆเนี่ยใหญ่ไม่แพ้กันเลย ภายในเนี่ยกว้างขวางมากๆเช่นกัน มีโซนสำหรับมุม Walk-in Closet และห้องน้ำส่วนตัวเหมือนกันครับ ส่วนห้องนี้ก็ออกแบบไอเดียเหมือนประหนึ่งว่าเป็นห้องลูกสาวนั่นเองครับ
โครงการนี้นะครับส่วนกลางจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ รวมถึงบริเวณล็อบบี้เองก็จะมีห้อง kids club ไว้ให้น้องๆ หนูๆ ไว้เล่นด้วยนะครับ
ถ้าคุณคิดว่าฟิตเนสทั่วๆไปตามคอนโดมิเนียมเนี่ยใหญ่แล้ว ที่นี่เนี่ยใหญ่ไม่น้อยหน้าไม่แพ้กันเลยละครับ อีกหนึ่งห้องส่วนกลางที่น่าสนใจก็คือห้อง meeting room นี่เองครับ ฟังก์ชันโต๊ะทำงานเนี่ยคือจริงจังมากครับ ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นห้องที่เป็นสัดส่วนมากๆเลย สามารถจองใช้เป็นส่วนตัวได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดบางนากม5ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วติดตามกันต่อว่า propernista เราจะพาไปชมโครงการดีๆ โครงการไหนต่อนะครับ ส่วนสำหรับท่านใดสนใจอยากเข้าชมโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดบางนากม5กับ propernista แนะนำให้ทักเข้ามาได้เลยครับ โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้นี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าคุณจะได้ดีลที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนละครับสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายครับ